ค่ะ มาดู สวนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้กินทุกอย่างที่ปลูก ค่ะก็ ห่างเหินกันไปนานวันนี้มา ค่ะมาพบกับพี่น้องนะคะ ค่ะก็นี่เป็นต้นน้อยนามะพร้าวน้ำหอมทุ่งนากำลังเขียวขจีนะคะรออย่างเดียวคือฝน นี่เป็นมะละกอนะคะ มะละกอค่ะ วันนี้ ค่ะก็ ดิฉันเองจะทำกระท่อม ค่ะเพื่อที่จะเป็น กระท่อมพักผ่อนอยู่บริเวณ นี้นะคะ อยู่บริเวณนี้แหละค่ะ ค่ะแล้วก็ต้นไม้ต้นนี้ แล้วก็จะถูกตัดออกนิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ เพื่อความสวยงาม ค่ะบริเวณนี้นะคะค่ะก็ ไว้นั่งพักผ่อนนะคะ ชมบรรยากาศพื้นที่ สีเขียวค่ะทุกวันนี้นะคะค่ะก็จะเน้น การอยู่ที่บ้านมากกว่านะคะ ค่ะเรา จะมารักษามาตรการควบคุมการแพร่กระจายของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ด้วยกัน ค่ะเดี๋ยวกระท่อมจะสร้างเสร็จยังไงเรามาติดตามคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ